Test test โอเค สวัสดีนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> กำลังพยายามจะส่งลิงก์ YouTube ให้ในกลุ่ม โอเค ก็เดี๋ยวถ้าท่านไหนมาดูย้อนหลังก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ วันนี้เดี๋ยวมานี่ครับ สรุป ภาพรวมนะครับ แล้วก็การเทรดทองคำในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างอ่ะอย่างพอดีวันศุกร์อะครับ ผมมีไปเป็น mentor นะครับที่ Super Trader Republic ที่สยามจริงๆเนี่ยระหว่างวันเนี่ยมันจะมีจังหวะสวยๆอยู่ เดี๋ยวเอาเหตุการณ์วันศุกร์ก่อนดีกว่า ถ้าอย่างเหตุการณ์วันศุกร์เนี่ยในช่วงที่ผม เป็น mentor อยู่นะ ในมุมมองผมคือผมมองว่าตรงนี้มันมี bullish อ่า มันมีการดีดขึ้นไปอย่างรุนแรงนะ เป็น V shape เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมีการย่อลงมา แล้วมี pattern กับตัว overlap เนี่ย เราจะสามารถเล่นหน้าเทรดฝั่ง buy เนี่ย ได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งเพื่อ เพื่อลุ้นให้เกิดการกลับตัวขึ้นไปแบบแบบนี้นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ หลังจากที่มีการ rebound ขึ้นมาจากชุดนี้แล้วเนี่ย อย่างเมื่อวานนะครับ มันจะมีหน้าเทรดก็คือเป็นย่อ buy ย่อ buy โดยมองว่าการขึ้นชุดนี้จะมีโอกาสที่วิ่งขึ้นแล้วย่อแล้วมีโอกาส rebound ขึ้นอ่า ซึ่ง มันก็จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญตรงนี้ ถ้าเราสังเกตดูนะครับ แนวปะทะสำคัญเนี่ย คือตรง สาม หนึ่ง สาม สี่ โดยประมาณ เนี่ยเป็นแนวสำคัญ เพราะฉะนั้นแล้ว ตอนที่มันลงมาเนี่ย เราจะสามารถหาจังหวะ ย่อ buy ได้ ซึ่งหน้าเทรดฝั่ง ฝั่งซื้อหรือฝั่งขายเนี่ย ถ้าฝั่งซื้อเนี่ย เราจะเห็นการลงใช่ไหมครับ เด้ง หลุด low แล้วก็เด้งกลับ เนี่ย อันนี้คือหน้าเทรดฝั่ง ฝั่ง buy ถูกไหมครับ เราเรียกว่าเป็น คิว เอ็ม ก็ได้ เป็น overlap ก็ได้ เป็น shake out ก็ได้ หน้าเทรดฝั่ง sell ก็คล้ายๆกันครับ ก็คือขึ้น วิ่งขึ้นไป แล้ว fall ลงมา อันนี้ก็เป็นหน้าเทรดฝั่ง sell ที่ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ อย่างเมื่อวานเนี่ย ในตอนที่ผมมองนะ ก็จะเป็นชุดแรกนะครับที่ วิ่งขึ้นมา แล้วหาจังหวะย่อ buy หาจังหวะย่อ buy ซึ่งจังหวะย่อ buy เนี่ยก็จะเกิดขึ้นเมื่อมีการหลุดแล้ว overlap อันเนี้ยลองนะครับ ลองย่อ buy ครั้งที่หนึ่งได้ แต่ว่ามันยังไม่ success มันไม่ success นะ ครั้งที่สองเนี่ยจะ success จากจุดนี้ นึกออกไหม ลง เด้ง หลุด low แล้วดึงกลับ จังหวะนี้ครับจะเป็นจังหวะ buy นะครับ จะเป็นจังหวะ buy ซึ่ง มันก็วิ่งขึ้นไปค่อนข้างเร็วนะ วิ่งไปถึงแนวต้านสำคัญตรงนี้ แนวต้านเนี่ยครับปกติเนี่ยเวลามันวิ่งไปชนเนี่ย ไม่ว่าแนวต้านหรือแนวรับเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเจอ pattern ที่เป็น double bottom double top นะครับ คือครั้งแรกเนี่ย เวลาวิ่งขึ้นมาทดสอบแนวต้านเนี่ย มันมักจะไม่ผ่านนะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย จังหวะที่ผมเล่น short นะมันผมขับรถกลับบ้านละแล้วก็มาเพิ่งไปถึงบ้านแล้วก็เปิด เห็นว่ามันวิ่งมาแนวต้านพอดีผมก็กด sell ไปไม้หนึ่งตรงนี้นะ แนวรับก็เหมือนกัน แนวรับเนี่ยอย่างคือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นวันก่อนเนี่ยมันลงมาแนวรับลึกๆเลยครับแบบลึกมากคือของชุดเนี่ย ซึ่งมันจะตรงกับแนวฟิโบ หกสิบจุดแปด พอดี อันนี้ที่ผมบอกในกลุ่มเนาะที่ผมบอกในกลุ่มว่าเฮ้ยถ้าทองคำจะเด้งเนี่ยเขาก็จะเด้งที่แนวนี้นะครับ แนว หกสิบจุดแปด เนาะอ่าคือถ้าไม่เด้งที่แนว หกสิบจุดแปด เนี่ยโอกาสที่มันจะกลายเป็นเทรนขาลงเลยเนี่ยมันก็จะมีเยอะนะครับ มีเยอะนะ สุดท้ายมันก็เด้งตรงนี้นะที่ผมให้ให้สัญญาณบอกว่าตรงนี้มันน่าเด้งนะครับ ซึ่งจุดเด้งเองเนี่ย เวลาเราเห็นว่าราคามันลงมาแนวที่เราคาดการไว้ครับ เราก็ไปรอให้มันเกิด pattern กลับตัวหน่อยนึง นี่เห็นไหมสิ่งที่มันเกิดการกลับตัวเป็นหน้าเทรดฝั่ง buy คืออะไร เด้งหลุด overlap แล้วกลับตัวอ่าราคาก็วิ่งขึ้นไปทดสอบแนวต้านเดิม สิ่งที่เราต้องรู้อย่างหนึ่งคือทองคำนะครับในช่วงในช่วงสัปดาห์นี้มันจะมีข่าว มีข่าวเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่เขาประกาศขึ้นกำแพงภาษี ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าทองคำวิ่งขึ้นมารอบนี้เนี่ยชุดนี้แล้วกันเนี่ยมีมีข่าว support การขึ้นก็คือความกังวลเรื่องของสงครามการค้า เมื่อราคาเนี่ยวิ่งขึ้นจากความกังวลเรื่องสงครามการค้า มันจะวิ่งจบตอนไหนครับ วันที่เขาประกาศสงครามนึกออกไหม ราคาวิ่งขึ้นมาเพราะข่าวจะเกิดสงครามการค้า เพราะฉะนั้นมันสามารถจบหรือมีการปรับฐานได้โดยการเกิด sell on fact อ่าเกิด sell on fact นะครับ สามารถจบได้โดยการเกิด sell on fact เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เองนะครับ หลังจากที่ทรัมป์ประกาศเนี่ย มันก็เกิดสัญญาณ sell on fact ก็วิ่งขึ้นไป false break ก่อน ถูกไหมวิ่งขึ้นไป false break เกิด sell on fact ลงมานะครับ โดนขาย เด้งขึ้นไป แต่เด้งยังไงก็ไม่ผ่านแนวต้านตรง สามหนึ่งสามสี่ นะครับ แล้วเราดูภาพรวมของ time frame day อ่ะคือเวลาเราจะ short หรือ long เนี่ย เราดูภาพรวมของ time frame day แล้วครับว่าแท่งเทียนของ time frame day ปัจจุบันมันเป็นยังไงบ้างใช่ไหมอย่างเนี้ยถ้าเราอ่าน time frame day เนี่ยก็ย่อ buy ไหมขึ้นย่อ buy ขึ้นย่อ buy แต่พอมันเกิดแท่งอะไรครับ มันเกิดแท่งที่มีไส้ของแท่งก่อนหน้า อย่างวันพฤหัสละกัน มันทำท่าจะเป็นแท่งกลับตัวแล้ว เพราะฉะนั้นวันเนี้ย bias short ยังไงก็ได้เปรียบนะครับ ไม่ว่าข่าวที่ออกมาจะเป็นยังไงเนี่ย bias short ยังไงก็ได้เปรียบ ซึ่งถ้าเรามองหาตำแหน่ง short เราก็ต้องหาจุด short ที่แนวต้าน ถ้าเรามองหาจังหวะย่อ buy เราก็ต้องมองหาจังหวะย่อ buy ที่แนวรับคำถามคืออ้าวแล้วเราเปิดกราฟแล้วเราเห็นแนวต้านไหมถ้าเราเปิดกราฟแล้วเราเห็นแนวต้าน เราก็จะ mark จุดนี้เป็นแนวต้านถูกไหมครับงั้นจุดนี้จะเป็นจุดที่ผมเข้า short นะเออจะเป็นจุดที่ผมเข้า short และก็ตีเป้า Fibo ไว้ แต่ผมมาปิดปิดหมูไปนะ ปิดหมูไปที่แนวรับเนี่ยโซนเนี่ย ก็มองว่าตรงนี้อาจจะเด้งก่อน ก็เลือกที่จะ take profit ไปโซนนี้ หลังจากที่ short มาจากด้านบนนะ แต่ตอนที่ลงมาเนี่ยก็มีแบ่งปิดไปนะครับ แบ่งปิดไป แบ่งปิดไปสามไม้นะเพราะผมก็ไม่รู้ว่าจุดต่ำสุดของกราฟมันอยู่ที่ตรงไหน ก็พยายามแบ่งเฉลี่ยปิดทำกำไรไป แล้วก็ไม้สุดท้ายเนี่ยพยายามกลับเข้ามาเล่นอีกอีกรอบหนึ่งอะพยายามจะ short ซ้ำแต่ว่ากลัวมันเหวี่ยงนะ ผมก็เปิดตรงที่มันจ่อแนวรับ time frame แนวรับ แนวรับสุดท้ายอะผมก็เปิดกราฟหนึ่งนาทีเลย แล้วผมก็ดูว่ามันน่ะมีท่าทีจะหลุดแนวรับโซนนี้หรือเปล่า พอมันไหลหลุดแนวรับโซนนี้ ผมก็ short ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะ short ซ้ำอีกรอบหนึ่งมันไหลหลุดลงไป แล้วผมก็ตั้ง trailing stop ไว้ตรงเนี้ย สิ่งที่ผมพลาดคือมันวิ่งขึ้นมาโดน trailing stop ตรงนี้จุดสุดท้ายนะแล้วก็ลงต่อ แล้วก็พยายามหาจังหวะเล่นเด้งเล่น buy แต่ว่ามันยังไม่เกิดเนาะ ถ้าเราอยากจะหาจังหวะสวนนะอย่างน้อยนะรอรอให้ ห้า นาทีครับ เอ็ม เอ ซี ดี มันตัดขึ้นก่อน เห็นไหมเวลาเราอยากจะสวนอะไรสักอย่างนึงเนี่ยปล่อยให้มันลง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 แล้วเกิดสัญญาณอะไรครับ สัญญาณลง overlap อะแล้ว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเกิด bullish divergence เนี่ยเราก็เล่นได้นะตัดขึ้นแล้วเกิด bullish divergence นะก็ดูครับ ห้า นาที สิบห้า นาทีเนี่ยตัดขึ้น พอมันตัดขึ้นแล้วนี่ปุ๊บเนี่ย เราก็หาจังหวะย่อ buy ใน time frame เล็กได้เพราะมันมีโอกาสเด้งนะครับ ไอ้เด้งเนี่ยไม่เด้งไม่น้อยนะ เด้งค่อนข้างเยอะนะครับ เด้งจากโซนเนี่ยเปิดหนึ่งนาทีเลยนะครับ เพราะมันเป็นช่วงที่สภาพคล่องสูงนะ ข่าวออกนะครับ form pattern นะ แล้วก็เบรกขึ้นไปนะโซนนี้จะเป็นจุดที่เล่นเบรกขึ้นมาได้เพราะว่าอะไร volume เก็บตรงนี้แล้วเห็นไหมเห็น วี เอ ตรงนี้ไหมครับอ่าเป็นทุนของเขาเนาะพอราคาฟอร์มแล้วราคาเบรกขึ้นมาไอ้จะเป็นจังหวะย่อ buy หรือจะหาจังหวะเสี่ยงแนวรับพวกนี้มันก็ทำได้เหมือนกัน แต่ก็จะตุ้มตุ้มต่อมต่อมหน่อยนึงนะครับ ราคาก็วิ่งขึ้นมาจากแถวแถวช่วง สองสี่เนี่ยเออวิ่งมาเกือบเกือบสี่สิบนะวิ่งมาค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อวานก็เป็นวันที่ทองคำเนี่ยจริงๆเทรดค่อนข้างสนุก แต่ก็มีจังหวะให้ขายหมูได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือของทองคำวันก่อน ก็คือเมื่อวานนะครับวันศุกร์ที่ผ่านมา ภาพของทองคำจะเป็นไงต่อ คือผมมองว่าทองคำเนี่ยอาจจะเจอ wave ของการการพักตัวนะ ลง A เด้ง B แล้วก็จบ C อันเนี้ยราคาเนี่ยมันวิ่งขึ้นมาถึงเป้า ผมมองตรงนี้เป็นกรอบสะสมนะครับ เป็น reaccumulation เนาะราคาเนี่ยวิ่งขึ้นมา เกือบเกือบถึงเป้าสุดท้ายนะครับ แต่ยังไม่ถึงนะ แล้วก็กำลังเข้าสู่การพักฐานชุดแรกนะครับ หลังจากที่สะสมมาแล้วก็วิ่งขึ้นมา ไม่ได้มองว่ามันจะจบรอบแบบ พังลงไปเลยอ่ะ มันยังเร็วเกินไปนะครับ เพราะอะไร เพราะผมมองว่าตรงเนี้ย ทุนนะ ทุนใหญ่อ่ะ นะผมมองว่าทุนใหญ่อ่ะเขายังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ เราวิ่งขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้มีการ distribution ที่ด้านบนก่อนลงอ่ะ ดังนั้นถ้าเขาจะลงจริงๆอ่ะ มันน่าจะต้องมี distribution จน volume ด้านบนเนี่ยใหญ่ประมาณนึงก่อน แล้วถึงจะลงได้อันนี้คือมันยังไม่ได้เกิดการ distribution เพราะฉะนั้นก็จะเกิดการ ขายทำกำไรนะครับของผู้เล่นรายเล็กรายกลางเนี่ยคนทั่วไปก็จะขายทำกำไรลงมา ราคาเนี่ยวิ่งขึ้นมาครบห้า wave นะก็จะปรับฐานเป็นลง A เด้ง B แล้วก็จบ C Elliott Wave มีประโยชน์นะ แต่ผมก็ไม่ได้สอนนะ มันสอนยากอะ่ะ ผมก็นับไม่ค่อยเก่ง ผมก็นับขึ้นหนึ่งใช่ไหมครับอ่าย่อสองใช่ไหมขึ้นสามเนี่ย ย่อสี่แล้วก็จบห้า ตอนนี้มันขึ้นมาจบห้า wave แล้ว เราก็ดูครับว่ามันขึ้นมากี่ลูกอะ่ะ ขึ้นเราย่อขึ้นเราย่อขึ้นเราย่อเนี่ยถ้ามันขึ้นมาครบห้า ห้า wave ปุ๊บมันก็มีโอกาสของการปรับฐานดังนั้น ตรงเนี้ยมันเลยเป็นลง A เด้ง B แล้วก็อาจจะจบ C หรือเปล่า ถ้าลง A เด้ง B จบ C ตรงเนี้ย ก็ต้องหาว่ามันจะมีจุดกลับตัวตรงนี้ให้ให้เราเล่น buy หรือเปล่า แต่ผมอะมองว่าถ้าอยากเล่น buy จริงๆอะผมอยากให้มันลงไปเคลียร์แนวรับตรงนี้ครับ ตรงแนว สามพันอะ ถ้าใครอยาก buy จริงๆนะ ถ้าผมถ้ารอได้เนี่ย ลองรอดูก่อนว่ามันจะลงไป สามพัน หรือเปล่า นั้นกลยุทธ์ของผมตอนนี้อาจจะเป็นเด้ง short นะครับอาจจะเป็นเด้ง short ที่แนวต้านสำคัญตรงนี้ อาจจะเด้ง short ที่ สามศูนย์ห้าห้า นะครับ เพื่อลุ้นลงไป สามพันถ้วนอีกรอบหนึ่ง สำหรับกรณีของทองคำเนาะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมนะครับ ถ้ามีก็ถามได้เนาะ การลงพวกนี้มันก็จะเริ่มจากการ false break ใช่ไหมครับ เมื่อไหร่ที่ false break มันก็จะเริ่ม อ่อนแอแล้วก็จะเริ่มลง เมื่อไหร่ที่มัน overlap เนี่ย มันก็จะกลับตัวขึ้น ตรงนี้เราก็อาจจะต้องรอให้มันเกิดการลงมาแล้วก็ เริ่มมี pattern overlap ก็คืออย่างเช่น เราเห็นมันลงนี้ใช่ไหมครับ เราอาจจะรอให้มันหลุดเงี้ย ถ้าหลุดแล้วดึงกลับเนี่ย เราก็จะเห็น pattern overlap ที่ทุนใหญ่ตรงนี้ ที่ วี เอ ชุดนี้ เพื่อที่จะกลับขึ้นไป แน่นอนว่าตอนนี้นะครับกราฟ time frame day เนี่ยมันเจอแท่งแดงใหญ่คุมอยู่นะครับ แล้วก็มีแรงขายลงมาค่อนข้างแรงเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะคาดหวังให้มันกลับขึ้นไปเร็วๆเนี้ยอาจจะยากนิดนึงอาจจะยากนิดนึงต้องรอดูสถานการณ์หน่อยนึงนะครับ ใครใช้ Fibo บ้างเห็นไหมตีเป้าก็จะได้เป้านะครับ เป้าสอง หนึ่งจุดแปด ชนนะครับ แล้วไม่ยืนนะ เป้าเบรกโซนบนวิ่งไป false break แล้วก็ลงนะ ตอนนี้ ระดับของการย่อของทองคำเมื่อเทียบกับการฟอร์มขึ้นไปชุดนี้เนี่ย เราจะเห็นว่ามันย่อลึกมากนะครับ ย่อหลุด ห้าสิบ ย่อหลุด หกสิบจุดแปด นะครับ ลงไปลึกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมมองว่า มัน มันจะเป็นเด้งเพื่อลงไปไป test ตรงเนี้ย ถ้าในมุมมองผมนะ อืม เพื่อเคลื่อนที่ให้ครบ loop มัน ส่วน บี ที ซี นะครับ บี ที ซี ภาพของ สี่ ชั่วโมงเนี่ย ผมมองว่าเขาทำ high ต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แล้วก็ทุกครั้งที่ บี ที ซี เด้งขึ้นมาก็จะถูก เด้งแล้วโดนขาย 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 ก็เลย bias ฝั่ง short ไปก่อนอ่าแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ผมก็จะกลับหน้าเล่นนะครับ ถ้าว่า บี ที ซี เนี่ยเขาสามารถทะลุ ผม mark ไว้ แปดหมื่นห้าพัน นะ ถ้า บี ที ซี ทะลุ แปดหมื่นห้าพัน ผมก็จะเลิกมองลงนะครับ เมื่อไหร่ที่ยังต่ำกว่า แปดหมื่นห้าพัน เนี่ย ผมก็จะพยายาม จังหวะเล่นฝั่ง short ไปก่อน คือ สำหรับผมอะถ้าผมจะได้เทรนด์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะก็ต้อง bias ให้สุดทางครับ ถ้าไม่ข้ามฝั่งใดฝั่งหนึ่งเราควรจะ bias ไปเรื่อยๆอ่ะอย่างตัวนี้ผมก็จะ bias ฝั่งลง bias ฝั่งลง bias ฝั่งลง เดี๋ยวถ้ามันกลับขึ้นไปเดี๋ยวผมค่อย bias ฝั่ง ฝั่งขึ้นแทนนะครับ พอเกิดมันทำ high ต่ำลงต่ำลงต่ำลงเนี่ย แล้วลงไปหลุดจริงเนี่ย มันมีโอกาสที่ภาพใหญ่ของ time frame day ครับ จะลงไปทดสอบแนวรับด้านล่าง เราจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า บี ที ซี ตอนนี้มันหลุด หลุด วี เอ โซนบนถูกไหม แล้วก็ ลงมา test แนวที่เป็น low volume fail sell off นะครับ แล้วก็พยายามจะเด้ง แต่ถ้าหลุดตรงนี้อีกเนี่ย มันก็จะลงไปแนวรับด้านล่างนะครับเนี่ย ประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน อ่ะ ผมมอง บี ที ซี อาจจะปรับฐานลงไปถึงประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ หรือถ้าใครตี trend line เป็นก็ตี trend line เส้นนี้ไว้ครับ ถ้าไม่เบรกก็ยังขึ้นยากเนี่ยเป็นแบบทำ high ต่ำลง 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 ระยะสั้นก็มองเป้า เจ็ดหมื่นแปดพัน เนี่ยระยะกลางอ่ะมองเป้า เจ็ดหมื่นสองพัน เนี่ยเป็น เป้าปรับฐานของตัว บี ที ซี นะครับ เพราะว่า บี ที ซี ภาพรวมอ่ะผมก็มองว่ามันเคลื่อนที่ครบ ห้า wave อ่ะ หมายความว่าผมมองว่ามันมันขึ้นหนึ่งย่อสองขึ้นสามย่อสี่แล้วก็จบห้า เพื่อที่จะปรับฐานลง เอ บี ซี อะไรเงี้ยอ่า อันนี้คือตัว บี ที ซี นะครับ อืม ประมาณนี้ โอเคนะครับ ภาพรวมของทองคำแล้วก็ BTC ช่วงนี้ ทอง BTC เป็น bias short อยู่จนกว่าจะข้าม แปดหมื่นห้าพัน ทองคำก็สามารถเป็น bias short อยู่นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนเทรนด์จริงๆเนี่ย ผมก็จะตี Fibo ไว้ครับ จาก high ลงมา low เนี่ย จนกว่าเขาจะพยายามจะขึ้นไปเบรก สามพันเก้าสิบ เนี่ย ผมถึงจะ bias ขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าอยากจะ bias ขึ้นเนี่ย ก็รอให้มันมี pattern นี้หน่อย pattern ฝั่ง buy เนี่ย เป็น คิว เอ็ม เป็น overlap เนี่ย อันเนี้ยน่าสนใจนะครับในการเล่น buy อีกรอบหนึ่งใน time frame หนึ่งชั่วโมง โอเคครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ